สวัสดีครับพี่น้องครับวันนี้เราขอบพระคุณพระเจ้านะครับจะมีโอกาสมาใคร่ครวญพระวจนะของพระเจ้าอีกครั้งหนึ่ง ช่วงนี้เดือนนี้ก็จะเป็นเดือนที่เข้าสู่คริสต์มาสนะครับเราก็จะระลึกถึงการเสด็จมาของพระเยซูคริสต์เพื่อจะ มาเกิดแล้วก็มา ไถ่บาปเราทั้งหลายประทานชีวิตของพระองค์ให้เป็นค่าไถ่ของคนเป็นอันมาก ก็ทำให้เราได้คิดถึงพระคุณของพระเจ้า แล้วก็คิดถึง คำสัญญา ก่อนที่พระองค์จะมานะครับวันนี้อยู่ในพระธรรมอิสยาห์บทที่9ข้อที่2นี่เป็นพระสัญญาของพระเจ้าแล้วก็เป็นความหวังที่พระเจ้าทรงให้กับ คนของพระเจ้าโดยเฉพาะคนอิสราเอลเนี่ยในเวลานั้นเนี่ยนะครับ ที่เป็นคำสัญญาที่ยิ่งใหญ่ที่เกี่ยวกับการเสด็จมาของพระเยซู อิสยาห์บทที่9ข้อที่2พูดอย่างนี้บอกว่า ชนชาติที่ดำเนินในความมืด จะได้เห็นความสว่างยิ่งใหญ่ บรรดาผู้ที่อาศัยอยู่ในแผ่นดินแห่งเงามัจจุราช สว่างจะได้ส่องมาบนเขา พระคัมภีร์ข้อนี้เป็นข้อที่ ผมก็ระลึกถึงตอนที่ผมเป็นเด็กละวีเนี่ย พี่ที่โบสถ์ก็ให้ท่องตั้งแต่แรกเลยข้อนี้ก็ได้ท่องจำได้อยู่นะครับตอนนั้นก็ท่องในฉบับ1971เนาะอันนี้ก็จะเป็นฉบับ2011แต่เนื้อหาก็คล้ายๆกัน ชนชาติที่ดำเนินอยู่ในความมืดเนี่ย คำว่าดำเนินเนี่ยหมายถึง ใช้ชีวิตไปด้วยกันอยู่ในความมืด นะซึ่งอาจจะหมายถึงคนที่กำลัง อยู่ในความบาป ทำบาป นั่งอยู่ในที่นั่งของคนบาปเดินอยู่ในทางของคนบาปคนอธรรม ชนชาติที่ดำเนินอยู่ในความมืดก็พยายามหาทางออกแต่ไม่มีหวังเพราะว่าเป็นทาสของซาตานอยู่ นะมนุษย์จริงๆเราอยากจะทำดีนะแต่ว่าหลายครั้งทำไม่ได้เพราะว่า เราเป็นคนบาปและเรา มนุษย์เนี่ยที่ ถูกซาตานเนี่ยครอบครองไว้อะ ก็เลยทำให้ ไม่สามารถที่จะออกมาจากความมืดนั้นฉะนั้นชนชาติที่ดำเนินในความมืดเนี่ยนะครับ ผมคิดว่านี้อันนี้เนื่องจากคำว่าดำเนินก็คือการใช้ชีวิตอยู่ในความมืดฉะนั้นคนเหล่านี้จะเป็นคนที่ทำ อยู่ในบาปนะทำบาปด้วยตัวเองโกหกแย่งชิงเอาเปรียบเห็นแก่ตัว นะปฏิเสธพระเจ้า แล้วก็เมาไม้รักสนุกนะครับ แล้วก็เราก็จะเห็นข่าวที่มันเกิดขึ้น ไม่ว่าจะเป็นในประเทศไทยหรือต่างประเทศนะครับเราก็จะเห็น ความบาปเต็มไปหมดนะ สิ่งชั่วร้ายเต็มไปหมดไม่ว่าจะอยู่ในคนชนชั้นไหนเนี่ย ซึ่ง เราก็บอกว่าแม้แต่คริสเตียนที่อยู่ในคริสตจักร หลายครั้งก็ยังเต็มไปด้วยความบาปด้วยเหมือนกัน ก็ดำเนินอยู่ในความบาปอยู่ในความมืดแล้วกัน แต่นี่ตอนก่อนที่พระเยซูจะมาเนี่ยเราไม่มีหวังเลย เราจะอาศัยหลักศาสนาไหนเราก็ทำไม่ได้เพราะว่า เราทำไม่ได้สักหลักศาสนาอันนึงหรือจริยธรรมอันนึงหรือแม้แต่บัญญัติของพระเจ้าที่ให้มา เราก็ไม่สามารถทำได้ 100% ขณะเดียวกันเราก็ คริสเตียนเองก็อยู่ในพระเจ้าขณะเดียวกันก็ทำบาปด้วยคู่กันไป แต่ในคนที่ไม่รู้จักพระเจ้าล่ะโอ้โห คนที่ไม่รู้จักพระเจ้าก็พยายามหาทั้ง วัฒนธรรมหาทั้งจริยธรรมหาทั้ง ศีลธรรม ทุกอย่างที่ทำกฎระเบียบทุกอย่างที่มีแต่ในที่สุดเราก็ทำไม่ได้ เราก็ละเมิดกฎเหล่านั้นเราละเมิดศีลธรรมเหล่านั้นตลอด นี่คือชนชาติที่ดำเนินอยู่ในความมืด พระคัมภีร์บอกว่าเมื่อพระองค์เสด็จมาเนี่ยนะครับในพระคัมภีร์ตอนนี้ในบทที่9เนี่ยนะครับเพราะว่าจะมีเด็กคนหนึ่งเกิดมาบทที่9ข้อที่6เนี่ยบอกว่าจะมีเด็กคนหนึ่งเกิดมาจะทำให้คนที่มีชีวิตอยู่ในความมืดคนที่ ทำบาปคนที่กำลังจมอยู่ในความบาปและต้องการทางออก นะแล้วเขาไม่มีทางออกเพราะว่าเขาไม่สามารถผ่าน หลักความเชื่อของอันไหนก็ไม่ได้เลยนะครับจริยธรรมอันไหนเขาก็ไม่ได้ นะเราเองก็ผิดต่อพระเจ้าตลอดเราเป็นคนบาปอยู่แล้วพระคัมภีร์บอกว่าเมื่อพระองค์มาเนี่ย คนเหล่านี้จะเห็นความสว่างที่ยิ่งใหญ่เห็นทางออก นะเห็นความหวังเพราะพระเจ้าเนี่ยมาพระองค์ประทานชีวิตให้และพระองค์ก็ยื่นข้อเสนอที่เราทำได้ก็คือเชื่อในพระองค์ เชื่อและวางใจในพระองค์จะไม่พินาศแต่มีชีวิตนิรันดร์ เมื่อก่อนเราไม่ได้ถูกสอนแบบนี้เมื่อก่อนเราถูกสอนว่าเราต้องทำดี เราต้องรักษาศีลนะเราต้องทำอย่างนู้นทำแบบนี้นะมีศีลธรรมชั้นสูงนะแต่ในที่สุดเราก็ยังด่า ในที่สุดเราก็ยังโกหกในที่สุดเราก็ยัง โลภมากในที่สุดเราก็ยังเห็นแก่ตัว ในที่สุดเรายังทำร้ายคนอื่น หลายครั้งเราก็ทำร้ายแม้กระทั่งคนที่เรารักที่สุดและวางใจเรามากที่สุด เมื่อก่อนเราไม่มีหวังแต่ตอนนี้เรามีหวังแล้วเพราะว่าพระเยซูมาจะทำให้เราเห็นแสงสว่างเห็นความสว่างเห็นทางออก เห็นความรอดได้ ผ่านทางความเชื่อในพระเยซูเท่านั้นเอง ขอบคุณพระเจ้าเลยนะครับกลุ่มคนที่สองคือบรรดาคนที่อาศัยอยู่ในแผ่นดินแห่งเงามัจจุราช นะผู้ที่อาศัยอยู่ในแผ่นดินนี้เราก็ต้องยอมรับว่าโลกเราเนี่ย จะเพราะเป็นแผ่นดินแห่งเงามัจจุราชก็ได้เพราะโลกเราเต็มไปด้วยความบาปและเป็นความบาปที่เกิดขึ้นที่ค่อนข้างรุนแรงเป็นความบาปที่ มันมีเกือบทุกที่ไม่ว่าจะเป็นโรงเรียนชั้นสูงหรือว่าผู้ที่มีการศึกษาสูงหรือว่าคนที่อยู่ในระดับสูงคนที่มีเงินหรือคนที่ไม่มีเงินคนที่มีการศึกษาและคนที่ไม่มีการศึกษา เป็นหมดเลยเราอยู่ในแผ่นดินแห่งอมุจราชที่เต็มไปด้วยความชั่วร้าย ฉะนั้นคนที่อาศัยอยู่ในนี้มีบางคนที่พยายามนะครับทำดีพยายามนมัสการพระเจ้าพยายามที่จะติดตามพระเจ้าอยู่แต่มันยากมากเลยเพราะว่าเขาอยู่ ในความล่อลวงอยู่ ในการเกลียดชังของคนอื่นเพราะว่าเขาจะพูดความจริงไงเพราะว่าเขาจะทำสิ่งที่ถูกต้องเขาจะสวนทางกับทำสวนทางกับความคิดของคนในโลกนี้ไงเพราะฉะนั้นเนี่ย คนที่อาศัยอยู่ในแผ่นดินแห่งอมจุราชก็ยากเหมือนกัน โดยเฉพาะผู้เชื่อในพระเจ้าที่ต้องการดำเนินชีวิตที่เป็นแสงสว่างเนี่ยนะครับ เขาก็จะยิ่งยากเข้าไปใหญ่เลย แต่ว่าเมื่อเขาอธิษฐานเมื่อเขาอยู่ในความยากลำบากนั้นพระคัมภีร์บอกเมื่อพระเยซูเสด็จมาแสงสว่างจะส่องมาบนเขา เขาจะเห็น พระคุณของพระเจ้าเขาจะมีทางออกแหละ นะเขาจะสามารถมีกำลังที่มาจากพระองค์และเขาจะสามารถเป็นตะเกียงที่ส่องสว่างได้อีกด้วย ฉะนั้นขอหนุนใจพี่น้องคริสเตียนที่ผู้ที่เชื่อในพระเจ้าอยู่ณปัจจุบันนี้เนี่ย การที่เราเองจะดำเนินชีวิตที่แตกต่างที่ถวายเกียรติแด่พระเจ้าในแผ่นดินที่เต็มไปด้วยความบาปเนี่ย มันก็ยากอยู่นะครับ <coughs> เขาทุกคนโกหกหมดเลยทุกคนทำบาปหมดเลยทุกคนเห็นแก่ตัวหมดเลยทุกคนเนี่ยถือโอกาสฉวยโอกาสหมดเลย เราเองจะทำยังไงดีนะ เราก็อยู่ยากลูกหลานของเราก็ยิ่งอยู่ยากเพราะว่าเขาไปถึงที่โรงเรียนทุกคนพูดจาหยาบคาย เขาก็ติดอันนี้มาไม่ติดอันนี้มาเขาก็มันก็เป็นเด็กอยู่ไงเขาก็จะลำบากมาก แต่ว่าในที่สุดเนี่ยพระคัมภีร์บอกเมื่อพระเยซูเสด็จมาเนี่ยนะครับ ในคริสต์มาสปีนี้ให้เรามีความหวังใจในพระองค์แสงสว่างจะส่องมาบนเรานะครับส่องมาบนคนเหล่านี้ที่อาศัยอยู่ในแผ่นดินแห่งเงามัจจุราช เขาจะมองเห็นทางออกเขาไม่มีทางไปเขาอยู่ในความยากลำบากเขาอยู่ในความกดดันเขาไม่รู้จะคุยกับใครเขารู้ว่า ทำบาปก็ไม่ได้ไม่ทำก็คนอื่นก็ไม่ชอบอีกนะ ยกตัวอย่างเด็กๆอนุชนวันที่โตขึ้นมาเนี่ย นะไปเรียนหนังสือเนี่ยหลายคนชวนให้โดดให้หนีเรียนนะเพื่อนลูกของเราไม่หนีเรียนก็จะเป็นที่เกลียดชัง แต่ถ้าหนีเรียนก็จะไม่ดีหลายคนชวนลูกหลานของเราให้ไปเที่ยวผับเที่ยวบาร์เที่ยวกลางคืนเที่ยวผู้หญิงด้วยนะ แล้วก็ใช้ยาเสพติดแล้วก็ เมาไม้ ลูกหลานของเราไม่ไปเพื่อนเหล่านั้นเขาก็ไม่ชอบเขาก็จะหาเรื่องเขาจะพูดจา แนะท้าทายดูหมิ่น คนเหล่านี้ลำบากมากที่จะให้ติดตามพระเจ้าที่จะให้รักพระองค์ ที่จะให้ยืนหยัดอยู่ในพระองค์ พระคัมภีร์บอกว่า ไม่เป็นไรให้เราอดทนไว้พระเยซูมาพระเยซูจะ ให้แสงสว่างส่องมาบนเรา ให้เรารู้ว่าเราจะต้องทำยังไงให้เรารู้ว่าเราจะมีทางออกยังไงเรามีความหวังในพระเจ้าได้ยังไงท่ามกลางแบบนี้เนี่ย ฉะนั้นไม่ว่าเราจะดำเนินอยู่ในความมืดหรือเราอาศัยอยู่ ในแผ่นดินแห่งเงามัจจุราชเนี่ย แสงสว่างของพระเจ้าจะส่องมาเพียงแต่เราเชื่อในพระองค์เรามั่นใจในพระองค์เพราะนั้นคริสต์มาสปีนี้ พระเจ้าทรงให้ความหวังกับเรา เพื่อเราจะมีกำลังดำเนินต่อไปก็ปีหน้าเราเองก็จะดำเนินชีวิตในพระเจ้าดีๆเพราะว่าพระองค์มาแล้วพระองค์ได้ทำพระราชกิจของพระองค์เสร็จแล้วพระองค์ได้ ตายบนไม้กางเขนและพระองค์ก็ได้เป็นขึ้นมาจากความตายเรียบร้อย แล้วพระองค์ก็อยากเห็นเราทั้งหลาย นะคริสตจักรพี่น้องคริสเตียนที่จะ เป็นแสงสว่างด้วยนะในเมื่อเราได้เห็นความสว่างของพระเจ้าเราได้เห็นแสงสว่างที่ส่องมาจากพระองค์เราเองก็ควรจะเป็นแสงสว่างเพื่อจะให้คนได้มองเห็นพระเจ้าด้วยเช่นกันให้คนทั้งหลายที่กำลังยากลำบากจะเห็นทางออก เราสามารถ เป็นตัวแทนของพระเจ้าอธิษฐานเผื่อพี่น้องเหล่านั้นที่อยู่ในความมืดที่อยู่ในความยากลำบาก เขาจะได้รู้ว่าพระเจ้าทรงช่วยเหลือเขาได้เขาจะได้มีความหวังใจในพระเจ้าแสงสว่างจะส่องมาบนเขาแน่ดังนั้นคริสต์มาสปีนี้ขอพระเจ้าช่วยเราที่เราจะได้มีโอกาสนะพูดเรื่องราวของพระองค์สามารถที่จะเป็นตัวแทนของพระเจ้าเป็นอุปกรณ์ที่พระเจ้าทรงใช้เพื่อแสงสว่างของพระเจ้าจะส่องไปตรงเพื่อนเราหรือใครสักคนหนึ่งที่กำลังอยู่ในความมืดหรือใครสักคนที่อาศัยอยู่ในเงามัจจุราชที่เงาแห่งความตายที่กำลังลำบากมากแต่เขาจะได้เห็นทางออกขอพระเจ้าทรงใช้เราทั้งหลายและให้เราตั้งใจที่เราจะมีคำพยานให้เราตั้งใจที่จะมีถ้อยคำที่มาจากพระเจ้า เพื่อจะหนุนใจเพื่อจะทำให้พี่น้องเหล่านั้น จะได้มีกำลังใจได้พบกับพระเยซูคริสต์ ขอพระเจ้าทรงเมตตาเรานะครับดังนั้นคริสต์มาสปีนี้ เป็นปีที่เราทั้งหลายจะร่วมกันแล้วก็นำแสงสว่างของพระเจ้าที่ส่องมาถึงเราได้ฉายออกไปถึงคนอื่นๆด้วยเพื่อเขาจะได้มีความหวังเหมือนที่เรามีเขาจะได้พบกับพระเจ้าด้วยนะครับขอพระเจ้าทรงอวยพรเราอธิษฐานด้วยกันนะครับ ขอบคุณพระเจ้าที่พระองค์ทรงห่วงใยแม้กระทั่งคนที่ไม่มีทางออกคนที่ทำบาปคนที่สมควรจะต้องตายแต่พระองค์ก็ห่วงใยเขาการมาของพระองค์แสงสว่างจะมาถึงเขา รวมถึงคนที่อาศัยอยู่ในแผ่นดินแห่งมัจจุราชที่ พยายามต่อสู้เพื่อจะยืนหยัดอยู่ในความถูกต้องแต่ว่าก็ลำบากเพราะรอบตัวอยู่ในความมืดอยู่ในความตายซาตานควบคุมไว้ทั้งหมดพระองค์เจ้าข้าขอพระเจ้าทรงเมตตาเราขอพระองค์ทรงให้เราทั้งหลายที่อยู่ในสภาพนี้จะได้เห็นทางออกขอแสงสว่างของพระเจ้าที่ส่องมาถึงเราทั้งหลายมากยิ่งกว่านั้นขอใช้เราทั้งหลายที่จะเป็นอุปกรณ์ของพระเจ้าเป็นตะเกียงที่พระเจ้าทรงจุดไว้เพื่อจะเป็นแสงสว่างให้คนอื่นได้พบกับพระองค์ด้วย ขอพระเจ้าทรงอวยพรเราทั้งหลายด้วยครับขอบคุณพระองค์อธิษฐานฝากซึ่งกันและกันไว้กับพระองค์ในพระนามพระเยซูคริสต์เจ้า อาเมนขอพระเจ้าทรงอวยพระพรเราทั้งหลายนะครับสวัสดีครับ